โอเคนะนักเรียน ในวันพรุ่งนี้เรามีสอบ เพราะฉะนั้น
อย่าลืมอ่านหนังสือมาด้วยนะจ๊ะ เฮ้อในวันนี้ก็มาถึงวันที่เด็กนักเรียนไทยประสบปัญหากับไอ้นี่มากที่สุด เพราะฉะนั้น ไปอ่านหนังสือซะ ฟิสิกส์เคมีบำรุงสมองอยากเป็นหมอ เตรียมตัวจดได้ สูตรหาแรง F เท่ากับ ma V เท่ากับ IR พอถึงวันนั้น กูอาจสอบตกอาจไม่แน่ เพราะฉะนั้นกูต้องอ่านหนังสือ
สัตว์ เอาวีไหมเพื่อน
อ่านหนังสืออยู่
เอาหน้าสักตาหนึ่ง
เราจะเอาไงดี จะอ่านหนังสือต่อหรือไปเล่นเกมกับเพื่อน
โอเคขอสักตาหนึ่งแล้วกันนะจ๊ะ
20 นาทีต่อมา โอเคก่อนเข้าห้องสอบขอสักหนึ่งบทเรียน
โอเคนักเรียนเตรียมตัวทำข้อสอบได้ อุตาสุพัฒน์เย็นไม่หนูไก่ โอ้